นี่วันนี้เราพามา สีเนนนะครับ ขึ้นไปไหว้ข้างบน สาธุสาธุสาธุ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอกาสะอิมังปะอัคคีพาหุบุพัง อหังวันทาอาจาริยังสัพพสัญญังวินาศสันติ สิทธิกาลิยะอปปรปชาอิมัสสมิงภวันตุเมทุติยัมปิอิมังอัคคีพาหุบุพังอหังวันทาอาจาริยังสัพพสัญญังวินาศสันติสิทธิกาลิยะอปปรปชาอิมัสสมิงภวันตุเม ตติยัมปิอิมังอัคคีพาหุบุพังอหังวันทาอาจาริยังสัพพสัญญังวินาศสันติสิทธิกาลิยะอปปรปชาอิมัสสมิงภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ ขอโชคขอลาภขอเงินขอทอง ของานขอการขอสิ่งดีๆขอความร่ำรวยจงมี ความที่หนึ่งวันนี้เจอเกิดแก่ สี่ สาธุสาธุสาธุ เขาเดินไปไหนกัน นี่ก่อน วันนี้นะครับพามาชม สำนัก ปู่ฤาษีเณรนะครับปู่ฤาษีเณรนะครับ ก็ สำนัก ปู่ฤาษีเณรนะครับก็จะเป็น สำนักของ พ่อปู่ฤาษี เณรธาตุพุทธคุณนะครับอันนี้บริเวณโดยรอบของสำนักนะครับก็จะเป็นลักษณะ งาน ปั้นนะครับงานปั้น เป็น งานปั้นปูนนะครับ ไปไว้ข้างในนี่ปู่อาจารย์แกอยู่ข้างในนี่ อะไร อ๋อ